อ้าว ได้เวลาฟังธรรมแล้ว เรามาฟัง เราฟังกันเรื่องการปฏิบัตินี่แหละ เพราะยังไงยังไงเราก็เกิดศรัทธาเลื่อมใส ในการประพฤติการปฏิบัติ ไม่ว่าจะเป็นการเดินจงกรม ไม่ว่าจะเป็นการนั่งสมาธิ ไม่ว่าจะเป็นการสวดมนต์ไหว้พระ ไม่ว่าจะเป็นการแผ่เมตตา มันก็เป็นการปฏิบัติทั้งนั้น เราปฏิบัติเพื่ออะไร เพื่อความสุข สุขที่ไหน สุขที่ปัจจุบัน ความสุขที่เรามีก็อยู่แค่ปัจจุบัน อดีตก็ล่วงมาแล้ว อนาคตก็ยังมาไม่ถึง ปัจจุปันนันจโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติ มีสติในปัจจุบัน ทุกคนมีความสุขหมด ถ้ามีสติ อย่างน้อยๆเราก็ ถ้าเราทุกข์เราก็ทุกข์เพราะการปฏิบัติธรรมเท่านั้นแหละ ทำยังไงการปฏิบัติธรรมมันถึงให้ทำให้ทุกข์ มันก็ทำความเพียร พอทำความเพียรมากมันก็เลยทุกข์ ถ้าเราทำความเพียรน้อยมันก็ยังไม่เห็นทุกข์หรอก ทำให้มันมาก ทำให้มากเจริญให้มาก พระพุทธเจ้าบอกภาวิตาพหุลีกตา ทำให้มากเจริญให้มาก เราทำความเพียรนะทำเพื่อเพื่ออะไร ทำไปเพื่อการปฏิบัตินั่นแหละ ความเพียรมีอยู่แต่ที่การปฏิบัติ แต่คนทำมาหากินเขาเพียรในการหาทรัพย์ หาโภคทรัพย์ หาสมบัติ หาอริยะ เราหาอริยะ เราภาวนา อริยทรัพย์คือการภาวนา การสวดมนต์ไหว้พระ การแผ่เมตตา การเดินจงกรม การนั่งสมาธินี่เป็นอริยทรัพย์ ทรัพย์ภายใน เป็นทรัพย์ที่จะทำให้เกิดแก่เจ็บตายอีกอย่างมีความสุข ถ้าเราทำแล้วเราไม่มีความสุขเราจะทำไปทำไม เราทำให้มันเห็นสิความสุขของการปฏิบัตินะ มันไม่ใช่ของยากหรอก ทำแป๊บเดียวก็รู้แล้วว่าสุขหรือทุกข์ อืม ทำให้มากเจริญให้มาก เอตมังคารมุตตมังเป็นมงคลอันสูงสุดอย่างหนึ่ง อืม ทำให้มันเป็นมงคลเข้าไว้ อย่างน้อยๆเราก็ได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนาในครั้งหนึ่งนี่ก็ยังเป็นกุศลมากแล้วล่ะ คนที่เขาเกิดมาพบพระพุทธศาสนาแล้วเขาไม่ได้มาประพฤติปฏิบัติเหมือนเรานี่เขาก็ขาดทุน อย่างเรานี่เกิดมาก็ได้กำไร ข้าวของเงินทองทรัพย์สมบัติบ้านเรือน รถเรือเรามีเราก็ใช้ ใช้ไปอย่างนั้นแหละ ใช้ไปอย่างคนภาวนานั่นแหละ จะทำอะไรมากไปกว่านี้ก็คงไม่ได้หรอก เพราะเราเกิดมาตาย เรามาภาวนาให้คิดถึงความตายที่จะมาถึงตนอยู่ตลอด คนไหนที่ยังไม่เคยคิดถึงก็ให้เริ่มคิดถึงซะ ความตายจะมาถึงเราแน่ มาตอนนี้แหละ มาวันนี้แหละ ไม่ได้มาวันอื่นตอนอื่นหรอกตอนนี้ ปัจจุบันลงไป ทำให้เห็นปัจจุบันให้มาก ชีวิตไม่มีอะไรเที่ยง เหมือนเข็มนาฬิกานั่นแหละ ไม่ได้อยู่กับที่ ถึงจะอยู่กับที่ มันก็อยู่ได้ไม่นาน มันก็อยู่แค่ช่วงแป๊บเดียว แป๊บเดียว วินาทีเดียว วินาทีเดียว มันหมุนเวียนเปลี่ยนไปอยู่ตลอด เหมือนชีวิต เหมือนจิต เหมือนใจเรานี่แหละ เข็มนาฬิกามันก็เป็นธรรมะอย่างหนึ่ง เข็มเล็กมันก็ ตัวเล็กๆเข็มเล็กๆมันก็เดินช้าๆแต่มันก็ลากเข็มใหญ่ไปได้ จะใหญ่ขนาดไหนมันก็ลากไปได้มันมีอยู่สองเข็มสามเข็มมันก็ลากหมุนเวียนเปลี่ยนไปอยู่อย่างนั้นแหละไปการเวลามันไม่เที่ยง เราดูเข็มเวลาเข็มนาฬิกาเราดูให้มันเป็นธรรมะ เหมือนคนนี่แหละยิ่งเกิดมาก็ยิ่งแก่ยิ่งเกิดมาก็ยิ่งเจ็บยิ่งเกิดมาก็ยิ่งตายถ้าไม่เกิดสักครั้งไม่เกิดสักทีเราจะอะไรมาเกิดมาแก่มาเจ็บมาตาย มันไม่มีอะไรดีหรอก เรามาดูของเรานี่แหละว่าเราภาวนาไปถึงไหนกัน ทุกวันนี้เราเกิดความสุขมากไหมเราเกิดความทุกข์มากไหมเรารู้ธรรมไหมเราปฏิบัติธรรมไหมเราทำมาแล้วเราสบายใจไหมเรามีความสุขไหมการปฏิบัตินี่แหละเป็นอุบายอุบายเพื่อให้ฆ่ากิเลสกิเลสมันมีอยู่ แปดหมื่นสี่พัน อย่างโน้นนะพระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ธรรมแสดงธรรมสาธยายธรรมไว้ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์นั่นแหละล้วนแต่กิเลสทั้งนั้นพระธรรมที่เป็นกิเลสถึงจะเป็นพระธรรมพระธรรมที่เป็นธรรมจริงๆมันไม่มีอะไรหรอกมันไม่มีค่าไม่มีราคาอะไรพระธรรมที่มันเป็นของจริงๆเราคือการปฏิบัติ คือสติคือปัญญาคือสัมปชัญญะความรู้สึกตัว ถ้าเรารู้สึกตัวอยู่ก็นั่นแหละเป็นยอดธรรมนะเรามีสติมีสัมปชัญญะอยู่กับการปฏิบัตินี่แหละยอดธรรมทำลงในปัจจุบันอย่าไปคาดไปหมายในอดีตอย่าไปคาดไปหมายในอนาคตให้เราทำปัจจุบันให้ดีที่สุดอย่างน้อยๆเราก็เกิดแก่เจ็บตายอยู่แล้วชาตินี้เราไม่ต้องไปดูอย่างอื่นหรอก เราดูลงไปที่นี่แหละที่เรานี่แหละทุกสิ่งทุกอย่างลง มากน้อยขนาดไหนก็อยู่ที่เรา ไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็นก็เรารู้เราเห็นของเราอยู่นี่แหละ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในปัจจุบันทั้งหมด เราทำให้มากเจริญให้มากทำ อยู่เนืองเนืองทำอยู่เรื่อยๆทำตลอดไป การประพฤติการปฏิบัติไม่มีอะไรเป็นของเที่ยงแท้แน่นอนยิ่งคนปฏิบัติยิ่งมองเห็นความตายที่จะมาถึงตนทุกขณะทุกลมหายใจ คนนั้นแหละพญามัจจุราชจะมองไม่เห็นนะ อืมความตายของเขาก็จะสิ้นอายุไขเขาจะไม่ตายก่อนกันสิ้นอายุไขเขาจะไม่ ตายแบบทรมานมันก็แล้วแต่กรรมเขานั่นแหละเขาทำกรรมอะไรไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปแล้วเขาก็ต้องเป็นทายาทคือว่าเขาก็ต้องได้รับความนั้นนั้นสืบไปนั่นแหละพระพุทธเจ้าสอนอย่างนั้น เราประพฤติปฏิบัติดูแต่มันจะมีความสุขมากมันจะมีความสุขน้อยมันก็อยู่ที่เรานี่แหละ ถึงจะนั่งสมาธิทั้งวันก็ใช่ว่าจะไม่ทุกข์ถึงจะเดินทางจงกรมทั้งวันก็ใช่ว่าจะไม่ทุกข์ถึงจะสวดมนต์ทั้งวันก็ใช่ว่าจะไม่ทุกข์การปฏิบัตินี่แหละคือมันประกาศสัจธรรมออกมาคือทุกข์ ทุกขังอริยสัจจังทุกข์ที่มันเป็นอริยะทุกข์ที่มันเป็นอริยสัจคือความจริงอันประเสริฐคือทุกข์ ไม่มีอะไรนอกเหนือไปจากทุกข์หรอกไม่มีอะไรนอกเหนือไปจากการปฏิบัติให้รู้ทุกข์กำหนดให้รู้ทุกข์หรอก เราทำดูเรากำหนดรู้ทุกข์บ่อยๆเราก็ปฏิบัติธรรมอยู่บ่อยๆถ้าเราไม่รู้ไม่เห็นมันจะเป็นไปได้ยังไง ของมันเกิดกับเราแท้ๆทำไมจะไม่รู้ไม่เห็นทุกสิ่งทุกอย่างมีแต่ธรรมะเท่านั้นแหละครองโลกนี้ถ้าอาธรรมมันก็ครองโลกอยู่ได้ไม่นานธรรมะมันครองไปชั่วฟ้าดินสลายนั่นแหละธรรมะมันครองโลกธรรมะที่เป็นโลกก็คือความทุกข์ ธรรมะที่เป็นความพ้นโลกก็คือนิโรธคือความพ้นทุกข์ มันก็มีอยู่แค่นี้แหละทุกข์มันอยู่ที่การกำหนดรู้นี่แหละถ้าเราไม่กำหนดรู้เราก็ไม่รู้หรอกทุกข์หน้าตามันเป็นยังไงนั่นแหละทำปฏิบัติมันเป็นอย่างนั้นการปฏิบัติธรรมนี่แหละทำให้มีความสุขความเข้าอกเข้าใจในทุกข์ในสมุทัยในนิโรธในมรรคในอริยสัจสี่นี่แหละ ถ้าเราทำได้เราก็รู้จักแค่นั้นแหละถ้าเรายังไม่ทำก็เริ่มทำดูให้ฝึกให้หัดให้กำหนดรู้ว่าเออเราเกิดมามีชีวิตนี่มันมีอะไรเป็นสาระแก่นสาร กินก็กินจนอิ่มนอนก็นอนจนตื่นอาบน้ำก็อาบน้ำจนเสร็จขี้เยี่ยวก็ทำจนเสร็จภาระ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เป็นแต่ธรรมชาติเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอยู่แค่นี้ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายไม่ว่าจะเป็นคนเฒ่าคนหนุ่มไม่ว่าจะเป็นเด็กเป็นเล็ก เป็นเหมือนกันหมด นี่แหละคือหน้าตาของธรรมะของธรรมชาติธรรมะคือธรรมชาติธรรมะเป็นธรรมชาติไม่มีอะไรดีไม่มีอะไรไม่ดีของจริงประกาศอยู่ทั้งกลางวันกลางคืนเป็นไปตามธรรมชาตินั่นแหละทุกสิ่งทุกอย่างก็เกิดมาทุกสิ่งทุกอย่างก็ตั้งอยู่ทุกสิ่งทุกอย่างก็ดับไป ในที่สุดแล้วเรานั่นแหละจะเกิดอีกในเรานั่นแหละจะมาตั้งอยู่เรานั่นแหละจะมาดับไปถ้าเราไม่เห็นเราเราก็เห็นแต่คนอื่นมันก็ใช้ไม่ได้ เราต้องดูตัวเองเราต้องดูปัจจุบันที่ตัวเองการปฏิบัติธรรมไม่มีอะไรยากหรอกการปฏิบัติธรรมมันก็เป็นของยากก็จริงเป็นของง่ายก็จริงแต่มันไม่มีอะไรยากมันอยู่ที่การฝึกการหัดถ้าฝึกชำนาญและหัดชำนาญและปฏิบัติชำนาญแล้วมันก็ง่ายนิดเดียวจะทำอะไรก็ได้หมด จะเข้าฌานไหนฌานไหนก็เข้าได้จะไปรูปฌานอรูปฌานก็ไปได้ถ้าเราฝึกหัดแบบเกิดความชำนิชำนาญถ้าเราทำใหม่เราก็เป๋หน้าเป๋หลังยังไม่รู้จักอะไรยังไม่รู้จัก ศีลไม่รู้จักสมาธิไม่รู้จักปัญญาเราก็เริ่มมาสมาทานศีลซะ เราก็เริ่มมาทำฝึกการฝึกการหัดทำสมาธิซะเราก็มาเริ่มการสาธยายธรรมฟังเองเทศฟังเองเดินปัญญาเองพัฒนาปัญญาซะนั่นแหละคือทำปฏิบัติหน้าตามันเป็นอย่างนั้นแหละทุกคนก็ต้องผ่านจุดเดียวกันหมดนั่นแหละเริ่มต้นเป็นอย่างนี้ท่ามกลางเป็นอย่างนี้ที่สุดเป็นอย่างนี้ในที่สุดพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็เป็นอันเดียวกัน คือพระพุทธเจ้าคือพระอรหันต์เป็นอันเดียวกัน จะเป็นพระพุทธก็ช่างจะเป็นพระธรรมก็ตามจะเป็นพระสงฆ์ก็เรื่องของเขาเขาก็เป็นอันเดียวกันนั่นแหละสมมุติ เป็นอย่างเดียวกันรู้อย่างเดียวกันเห็นอย่างเดียวกันก็ไม่ต้องไปสงสัยใน ตัวพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สงสัยในตัวเรานี่ว่าเราเป็นได้หรือยังเราปฏิบัติได้หรือยังทำปฏิบัตินะ ทุกสิ่งทุกอย่างรวมลงที่เรานี่แหละ เราเกิดมาเราก็มีค่าเราตั้งอยู่เราก็มีค่าเราดับไปเราก็มีค่าถ้าเราปฏิบัติธรรมแต่ถ้าเราไม่ปฏิบัติธรรมหาค่าหาราคาไม่ได้แต่ถ้าปฏิบัติธรรมได้อุ้ยประเมินค่าประเมินราคาไม่ได้สูงส่งเหลือเกิน ถึงจะเป็นทุกข์ขนาดไหนก็ไม่ยอมทิ้งการปฏิบัติ มุ่งมั่นอยู่ที่การปฏิบัติเท่านั้นคนปฏิบัติธรรมมันลึกมันซึ้งมาก มันก็เหมือนยาเสพติดนี่แหละคนยาเสพติดถึงเวลาเขาก็อยากเสพอยากดูดบุหรี่อยากกินเหล้ากินเบียร์อยากกินของที่มึนเมา เขาติดมาเราภาวนาเราก็ติดเหมือนกันนั่นแหละถึงเวลาเราก็อยากเดินจงกรมถึงเวลาเราก็อยากนั่งสมาธิถึงเวลาเราก็อยากสวดมนต์ไหว้พระแผ่เมตตา เราก็ติดเหมือนกันแหละติดการปฏิบัติธรรมติดการภาวนา มันก็เป็นเหมือนกันทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีอะไรแตกต่างกันหรอกมันแล้วแต่ใจของคนปฏิบัติคนศรัทธามากคนทำมากก็เกิดความรู้มากคนไม่ทำก็ไม่มีความศรัทธาไม่มีความรู้ไม่เชื่อมั่นไม่มอบกายถวายชีวิตพอมาทำมาแล้วโอ้สรีรันชีวิตตันจิตทางข้าพเจ้าขอมอบกายถวายชีวิตแด่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์หน้าตาเป็นอย่างนี้ เพราะเราปฏิบัติอย่างนี้ไม่มีอะไรที่นอกเหนือจากคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ที่จะมาทำให้เรามีความสุข เรามีความสุขมากเหลือเกินเราได้ปฏิบัติกับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เราได้ศรัทธาเลื่อมใสพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เรามีความสุขมากเหลือเกินจะไปพูดให้ใครฟังเขาก็ไม่เชื่อถ้าเขาลองมาทำเหมือนเราเขาก็จะได้พบความสุขเหมือนเรานั่นแหละสุขไม่มีอะไรยิ่งกว่าก็คือความสุขของจิตของใจนี่แหละจิตใจมันเป็นสุขอืมเพราะร่างกายจิตใจมันก็มีอยู่แค่การปฏิบัตินี่แหละศึกษาแล้วก็ปฏิบัติฟังแล้วก็ปฏิบัติคุยกันแล้วก็ปฏิบัติมันก็มีอุบายหลายสิ่งหลายอย่างในการปฏิบัติให้เรารู้ให้เราเข้าใจถ้าเราไม่ทำซะเราก็ขาดโอกาสที่จะทำ เราก็ไม่มีโอกาสที่จะประพฤติปฏิบัติตามจริงมันไม่ใช่ของที่จะทำง่ายหรอกไม่ใช่ของที่จะทำยากหรอกมันต้องลองง่ายก็ต้องลองดูยากก็ต้องลองดูเอาให้ลองดูนะเอาแค่นี้แหละลองดู